ก็จะขออนุญาตถามก่อน ถุงหนึ่งแบบนี้ราคาสักเท่าไหร่
สองพันค่ะ
นี่ถุงละ สองพัน บาท สองพัน บาทครับพี่น้องครับถุงนี่ขั้นกินเบิดนี่นี่เบื่อตายครับพี่น้อง ผู้สาวก็งามงามพี่น้องเอ้ย เอาไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ย่างมึงสักก่อนเด้อ น้องเท่านี้ก็เฮ็ดซิเบิดละของเราฮะเราขายดีนี่ เออเราขายดีแล้วขายซิเบิดละเฮ็ดละโงกครับนี่ เห็ดละโงก พี่น้องเดินทางมาที่ตลาดช่องอานม้านะครับพี่น้องมาเดินมาทางหลังเลยนะครับเด้อแม่ค้าสวยสวยครับพี่น้องครับ อันนี้แม่ค้าแม่ค้าขายเห็ดนี่ครับนี่เมื่อกี้นี่ได้ยินมันเบาแม่คนคุยอยู่ได้หรอวะ
ได้ละ
เอาได้พรุ่งนี้ซื้อมาจากโล
สาม
ฮะ
สามร้อย
สามร้อยโลโอ้เป็นครั้งแรกครับพี่น้องครับที่บ่าวเต๋อเดินทางมาที่ตลาดจุดผ่อนปลน ช่องอานม้าครับเบิ่งดูนี่ พี่น้องเพิ่นกับกำลังสู่ความไปคือกันเนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้มาจากจังหวัดใดครับนี่
นี่ละอยู่น้ำยืนนี่ละครับ
อยู่น้ำยืนนี่บ่
ครับผม
ส่วนใหญ่เฮามานี่เฮาสิไปเฮ็ดอีหยังแหน่ครับนี่กิจกรรมที่เฮาไปส่วนใหญ่
ไปไสครับ
ไปนี่ไปนี่
โอ้ไปนี่บ่ไป อ่า กินของป่ากันครับแลกเปลี่ยน
ไป
ของป่าเห็นเห็ดเผาะเป็นอีพุกอีหลอกไว้จังซี่นะ
ไปซื้อมาหรือว่าไปนั่งกินอยู่หันก็ได้
ไปนั่งกินอยู่หั่นก็ได้ครับ
เฮ้ยมีร้านบ่
มีครับ
โอ้เป็น
บ่ให้เอาลงเมื่อ
คือว่าไงว่าเฮากินซะก่อน
แม่นครับครับถ้าเป็นสัตว์เด้ถ้าเป็นประเภทสัตว์
แล้วก็จังเอาเมื่อ จังซี่จังซี่จังซี่เพิ่นเอาไปส่งบ่
จังสี่ขาด ลงเมื่อใด
โอ้
สัตว์ป่าจังบ่ได้
โอ้ถ้าเป็นประเภทสัตว์ป่าต้องกินอยู่หันเลย กินแล้วก็จังเมื่อ คือจังพายติ๊บพายตามานี่ให้แม่นเฮ็ดกับข้าวกินพร้อมเลยบ่นี่บ่
ไปเฮ็ดกินอยู่หันค่ะ
โอ้โหได้การนี่ ผมสิออกเงินซอยจังห้าสิบบาทกินน้ำได้อยู่บ่ครับ <laughs> เออ โอ้ตีจังห้าร้อยซะบ่โอ้ยหนอกกันว่ากันได้แม่ก็ได้
ห้าสิบบาทให้ซิมค่ะ
ให้ซิมซื่อๆเนาะเออ
ถ้าแซ่บแล้วจะจ่าย
เออเออเออเอาสั้นซะเนาะให้มันลองซิมเบิ่งซะก่อนถ้ามันแซ่บผมสิจ่ายตืมดอกเออ พี่น้องเอ้ยหยอกกัน <laughs> รูปบ่โอ้ยซิมเบิ่งซะก่อน
ได้รู้เพิ่นว่าเพิ่นเฮาแซ่บเพิ่นก็สิอยากนำเฮาที่บาท
เออ เออ อุ้ยพูดนะพูดนะพี่น้อง
พี่แพรไปหาที่นั่งก่อน
ไม่อย่างทางนั้นไม่อย่างกันนั้น อันนี้เพิ่นเอามาขายบ่ครับนี่
ขายค่ะ
โอ้ อันนี้มันผักอีลอกพี่น้องเอ้ย ผักอีลอกเห็ดเผาะเนาะ
เจอกับปีบ้าน
อืม
ปีบ้านเนี่ยนี่
เออบาทนี่ ก็สิคุยกันรู้เรื่องบ่เนาะบาดนี้บ่าวเตอก็ได้เนาะ สิคุยนำเพิ่นได้เนาะบาดนี้เนาะ
บ่ฮู้ภาษาคือกัน
เออบ่ฮู้ภาษาคือกัน โอ้นี่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะเห็ดระโงกเนาะ ขายแบบยกยกไปเลยบ่ โอ้น่ะแสดงว่าเพิ่นซื้อแบบยกไปเลยเด้นั่นน่ะพี่น้อง ซื้อกลับเมื่อขายอยู่บ้านเฮาได้สบายเลยแบบนี้โอ้พุ่นน่ะ
គេមកក្រោយគេ គេដាក់ប៉ុណ្ណាណីហើយខ្ញុំដាក់រាល់ថ្ងៃហើយ
นี่นี่ นั่น งานเข้าบ่าวเตอแล้วบัดนี้
ឲ្យមើលផងនេះគេដាក់
เอองานเข้าแล้วบัดนี้ โอ้โหนี่ครับเป็นคันรถคันรถเลยพี่น้องเอ้ยซื้อแบบซื้อเป็นรถเมื่อเลย ได้คือกันครับเพิ่นก็จะมานั่งขายแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย คือบรรยากาศ อืมนี่ดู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 หนังล้วนๆอันนี้เห็ดเผาะเนาะเห็ดเผาะอันนี้เห็ดเห็ดเห็ดไอ้ระโงกเห็ดระโงกพี่น้องนี่เป็นถุงแบบนี้เลยครับนี่นี่ครับเห็ดระโงกนี่เพิ่นมาเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้เลยเอามาวางขายอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับจังสิ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
โลละสองร้อยห้าสิบถุงแบบนี้ล่ะอันนี้หนึ่งโลเหรอ
ម៉ែអាអានេះមកមួយគីឡូមែនមកថងនោះម៉ែម៉ែអានេះមកថងមួយគីឡូមែន
មែនទេមួយគីឡូជាងពីអៅបង
อันนี้โลครึ่งโอ้เพิ่นขายโลละสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเขาย่างเบิ่งซะก่อนพี่น้องเขาย่างไปเลาะเบิ่งทั่วๆซะก่อนเขาสิซื้อหยังเมื่อเขาจังค่อยมาซื้อกันแล้วกันไปขอบคุณครับอืมนะครับเป็นผู้สาวผู้บ่าวเด็กน้อยนะครับมานั่งขายเห็ดเนาะเออมีครบเบิดนั่นแหละครับนี่เบิ่งดูเป็นกะละมังกะละมังเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้เลยนะครับแบบหลายๆเลยล่ะไปอืมพูดน่ะเบิ่งเห็ดละโงกหั่นน่ะโอ้โหอือแม่เพิ่นซื้อเมื่อแล้วนี่อืมซื้อเมื่อกินซื้อเมื่อแกงเนาะอืมนะโอ้
แกก็มีออนก็มี
เออปนกันจักหน่อยแหละเนาะครับเนาะเออพอได้หย่ำแม่นบ่ <laughs> ก็สิให้มันอ่อนเบิดก็สิโลละ สามพัน พุ่นติล่ะกะว่า <laughs> เออเลือกให้เบิดสุดดอกก็สิโลละ สามพัน พุ่นล่ะผมว่าเออคักอยู่โอ้ยพุ่นน่ะเป็นกองเป็นกองอุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องพี่น้องโอ้โหโหกำลังแย่งกันซื้อเลยพี่น้องไอ้เห็ดอ่อนๆนี่อันนี้จะเป็นเห็ดเห็ดเผาะหนังบ่หรือเห็ดเผาะฝ้ายอันนี้เผาะฝ้ายมั้งนี่อันนี้เผาะฝ้ายครับพี่น้องเอออันนี้เห็ดเผาะฝ้ายอืมเพิ่นก็ขายเป็นแบบขายปลีกก็ขายนะครับขายปลีกก็ขายพี่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่คุณแม่จะซื้อกลับไปเยอะเลยนะมั้งนี่นะครับซื้ออืมเป็นคันรถเลยอืมเห็ดหนังเห็ดเผาะหนังหนังหนังมาสั่นอู้มาเป็นคันรถคันรถเลยเด้พี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดอีหลีครับนี่คือบรรยากาศตลาดจุดผ่อนปลนช่องอานม้าครับพี่น้องครับที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล่าวของเห็ดเนาะนะมากันเอาเห็ดเอาอย่างมาขายอย่างสิแหละครับก็เขาก็จะมาซื้อกันนะครับตกลงราคากันอยู่บริเวณตรงนี้จุดนี้นะครับส่วนใครที่ซื้อแบบเหมานะครับเพื่อเอาไปขายต่อเพิ่นก็สิมาเหมาเอาไปไปขายต่อเพิ่นก็สิใส่รถเข็นนะครับเอาไปส่งให้นี่ครับเป็นรถเข็นลักษณะนี้ครับใส่รถเข็นแล้วก็เอาไปส่งให้นี่แบบนี้นะครับนี่นี่นะครับนี่ใส่รถเข็นแล้วก็เอาไปส่งถูกไหมครับ
ขายขายหมด
โอ้คือผมอยากจะซื้อถุงนึงแล้วก็ซื้อได้เลย
ได้
โอ้ ก็จะขออนุญาตถามก่อน ถุงหนึ่งแบบนี้ราคาสักเท่าไหร่
สองพันค่ะ
นี่ถุงละ สองพัน บาท
ค่ะ
สองพัน บาทครับพี่น้องครับถุงนี่คันกินเบิดนี่นี่เบื่อตายครับพี่น้อง คือบ่แม่นเบื่อเห็ดที่มันเป็นพิษเด้ครับเบื่อนี่คือสิบ่อยากกินอีกเลยอะนะ <laughs> เออกินกินปีละเทื่อแต่ว่าโอ้เนาะถุงละ
ปีหนึ่งกินเท่านึง
สองพัน บาท เราก็ถ้าเราซื้อไปขายจะดีไหมซื้อไปขายให้พี่น้องทางนู้นดีไหมครับเออลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องตามมาพี่ตอนนี้เข้าเบิ่งบรรยากาศเห็ดเผาะพี่น้องเลยโอ้นี่ก็มีครับพี่น้องนี่โอ้เห็ดนี่นี่คือมามาซื้อได้ครับพี่น้องแบบนี้ก็มาซื้อได้นี่คือเข้ามาคุยมาถามเพื่อนเพื่อนก็จะบอกรายละเอียดนะครับมีเห็ดมีของอาหารการกินเนาะ
ถ้ามากินนี่คือมีอาหารของป่า
ของป่า
ของไอ้ธรรมชาติคือเหมือนเอ่อเห็ดปวกเห็ดละงอกเห็ดเผาะเห็ดบดเห็ด
อืม
เห็ดขอนนี่แหละ
ครับอันนี้คือเห็ด
อันนี้คือเห็ดละงอก
ละโงกโอ้เราเราเราทำเป็นแบบสูญญากาศไว้เลยใช่ไหม
ใช่
ไปถึงก็แกะออกแล้วก็เอาลงน้ำได้เลย
ไม่ไม่เอาไปล้างใส่เกลือใส่เกลือนิดหน่อยน้ำน้ำร้อนก็อุ่นอุ่นนี้ก็ละดินไอ้ลินดินออก
อ๋อล้างให้ดินออกก่อนแล้วค่อยเอาไปทำกินนะครับอืม
นี่เหรอคะออนออนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดูเขาจะเขาจะดูดสูญญากาศก่อนนะดูแล้วนี่แพ็คไว้โอ้หลายพี่น้องมีแต่เห็ดในช่วงนี้เครื่องดื่มเครื่องอะไรต่างๆก็มีครบหมดนะครับครบหมดเลยนะมาพี่น้องมาพี่หมุนมาเนี่ยเอาไปเบิ่งให้มันทั่วๆซะก่อนพี่น้องได้เข้ามาแล้วก็ไปเบิ่งให้มันทั่วซะก่อนอ๋อนี่ก็จะเป็นร้านค้านะเป็นร้านค้านี่โอ้เห็ดอันนี้เห็ดเห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกที่ขายยังไงจ๊ะกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทอืมนู่นคุณแม่ก็กำลังชั่งเห็ดอยู่เนอะกำลังเตรียมเตรียมเห็ดขายเห็ดอันนี้เห็ดละโงกนะครับข้างในนะเห็ดละโงกพี่น้องนี่เห็ดเผาะจังสินะครับโอ้มีครบหมดทุกอย่างของอาหารเครื่องดื่มเครื่องดื่มมีครบหมดเลยนะฮะเครื่องดื่มก็มีเข้ามาในซอยอย่างตลาดพี่น้องนี่คือโอ้คนเห็ดไหมเดี๋ยวต้องซื้อกลับไปสักโลนะฮะเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายเนาะพี่น้องโอ้คนก็เป็นจังสีเลยเนาะเป็นซุ้มตลาดเลยครับพี่น้องซ้ายทางขวาเนาะมึงดูนี่ก็จะมีเห็ดเผาะโลละร้อยห้าสิบเห็ดเผาะหนังนี่ครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะหนังคือกันที่นี่เนาะเห็ดเผาะหนังอืมโอ้โหมหกรรมเห็ดเผาะเลยพี่น้องเลยพี่น้องอันนี้เห็ดเผาะหนังคือกันบ่ อืม เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะฝ้าย ผู้สาวก็งามๆพี่น้องเอ้ย อืม เอาไหมคะ <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้ย่างเบิ่งซะก่อนเด้อ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวจะกลับมาซื้อซอยเด้อ อืมพี่น้อง อืม อืมน้องเท่านี้ก็เฮ็ดสิเบิดล่ะของเราฮะ เราขายดีอันนี้ เออเราขายดีเราขายสิเบิดล่ะ สงสัยเรางามเราเลยขายดี อืมพี่น้องโอ้โฮ เอาไหมเอาไหมเพิ่นเห็ด ปาดโธ่พี่น้อง อ่อนๆจ้าอ่อนๆเลยเอาบ่เอาบ่ซั่นเดะ
อะไรบ้างคะดูก่อนดูก่อนเห็ดเผาะหนังค่ะ
อืมเห็ดเผาะเนาะร้อยโอ้ <laughs> เฮ้ย โอ้ยมาฮอดพี่เนาะเจ้านี่เนาะ
เห็ดบ่จ้า
เฮ็ดบ่จ้าว่าซั่นว่า อันนี้คืออันนี้มานั่งคุยนี่สิซื้อเมื่อจักเท่าใดนี่
ซื้อแล้วคุณเหรอ
ซื้อละเท่าใดฮะเท่าใดฮะถุงน่ะ
ถุงนั้นเจ็ดร้อย
ถุงน่ะถุงนั่นเด้ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบ่ โอ้เห็ดเผาะหยังน่ะ
เพาะปลายจ้า
เผาะฝ้ายโอ้ เห็ดเผาะฝ้ายเนาะ มันเห็ดเผาะหนังถุงเท่าใดเห็ดเผาะหนัง หัวอีกแล้วจ้ะ <chuckles> ฮัก ก็อยากหัวโลดบ่ โอ้ยพี่น้อง โอ้พี่น้องฟังพี่ เบิ่งดูนี่
เอาไหมครับ
โอ้ยหลายอีหลีครับ เป็นเห็ดแบบว่าง่ายๆว่าพี่น้องมานี่ พี่น้องสิได้บรรยากาศ เห็ดเผาะ เห็ดคักๆนี่นะพี่น้องเอ้ย เออมาซื้อเห็ดคักๆนี่แหละเบิ่งดูนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ เออ มหกรรมเห็ดอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยมหกรรมเห็ดอีหลีเด้ อืมโอ้ยได้แล้วบ่เห็ดละโงกบ่
ละโงกครับเป็นละโงก
เออเห็ดละโงกเนาะ
โลละร้อย
ฮะ
โลละร้อย
โลละร้อยบ่โอ้โห เออ ทางพี่โลละร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ยคักขนาดยังวะโอ้ คักอีหลี เบิ่งทางนี้พี่น้องพี่ตั๊กแตน
แฟนครับ
อืม โอ้ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับแม่มาซื้อหยังแม่
นี่ละแม่ซื้อไว้แม่ได้ละละไว้
ซื้อไปกินซื่อๆหรือว่าเอาไปขายนำแม่
อันนั้นซื้อไปขายน้ำจ้ะ
โอ้ขายนำพร้อมขายอยู่ไสครับแม่ครับ
อยู่น้ำเย็นนี่
น้ำยืนนี่เนาะโอ้ตลาดน้ำยืนเขามีขายได้พี่น้องเอ้ย เออเขาซื้อไปขายได้นะครับ นี่เห็ดเผาะเห็ดเผาะโลละร้อยโลละร้อย โอ้นี่อาหารแมงจีนูนบ่นี่พี่น้องนี่
คุณนูนบ่จ้า
แมงจีนูนบ่จ้านี่พี่น้องนี่แมงจีนูนก็มีเด้ ผักกระเทียมก็มีหอมก็มีของกินของใช้ต่างๆนะครับมีครบเบิด พุ่น ในหันไม่หยังกันนะ ของกินเนาะเนาะ อืม ป๊าดคนมาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็โอ้คักอีหลีเด้ครับคนมาหลายคักแน่อีหลี อันนี้แม่ค้าแม่ค้าขายเห็ดนี่ครับนี่เมื่อกี้นี่ได้ยินเบิ่นบ่าวแม็กเพิ่นคุยอยู่ ได้หรอบ่
ได้แล้ว
เอาได้ผู้นี้ซื้อมาจากโล
สาม
ฮึ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยโลโอ้ สามร้อยกิโลเลยพี่น้องเพิ่นขายให้โลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้โลละร้อยห้า
โลละร้อยห้าสิบบาท เพิ่นขายให้โลละร้อยห้าสิบบาทครับแม่ค้าบ้านเฮาครับอันนี้อยู่เมืองไทย ซื้อเห็ดเมื่อขายบ้านเฮา เออ ก็ธรรมดาล่ะครับการค้าการขายเนาะแหล่งแหล่ง แหล่งของเห็ดก็ต้องมาหาที่แหล่งของเห็ดแล้วก็กลับไปขายบ้านเราก็ได้กินของอร่อยๆ เอาโลดครับ อืมเพิ่นซื้อเมื่อบุมบั่มบุมบั่มเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
อันนี้ห้าสิบ
อืม
จ้า
น่ะ
จ้าผสม
เราคักเลยเรามาหาเลือกซื้อเห็ดเนาะ
จ้าจ้า
เออ เออนำเจ้าไปละเออ ทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้องมีแต่เห็ดโอ้ยหลายคักอีหลีไหม เออ ครั้งแรกนะครับที่บ่าวเต๋อเดินทางมาที่ตลาดช่องอานม้านะครับก็ได้พบกับบรรยากาศของเห็ด นะครับซึ่งเป็นเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็มีอาหารอะไรต่างๆที่เขาบอกว่ามีอาหารป่าด้วย เดี๋ยวเราต้องไปหาให้เจอนะ นี่ครับซื้อเห็ดกันมุมบัมมุมบัมเลยพุ่นนะพุ่นนะ เออซื้อไปแกงครับพี่น้องเลยโอ้นี่ขนกันเป็นคันรถคันรถแบบนี้เลยนี่ครับนี่ เบิ่งเอาครับเห็ดนะ เออคักบ่พุ่นนะเด็กเล็กเด็กน้อยแตกสวยสวยอยู่ โอ้ยคักขนาดยังวะ
จ้าไม่ได้ผสม
สดๆเลยจ้าไม่ได้ผสมเลย
สิบนะจ้าล้างน้ำขายสาซา
อืมล้างน้ำขายด้วย
พอนี่ถุงนี่ถุงนี่เราปาดเบิง
นี่นี่อืมฮะหูพี่หูเ
ค่ะกิโลเต็มมาจากหา
ออโอ้ยอืมเอานี่พายทิพเข่ามาพร้อมพี่น้อง ได้กินคักแล้วมันนี่ ของแซ่บของนัวแล้วมันนี่ โอ้โหนี่ครับดูดูดู เบิ้งพูดนะโอ้ยโทษครับโทษพูดเห็ดเห็ดละโงกนะครับเห็ดละโงกมีผักมี เยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย จะเป็นอย่างสิวานเป็นแหล่งหลายเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ย เอาลองทะลุออกมาหน่อยดูครับ โอ้โห ทะลุออกมานี่ก็จะมาเห็นศาลานี้ ธรรมชาติดีแท้พี่น้องธรรมชาติคักแน่อยู่ เห็นฮอดภูเขา โอ้ลงไปพูนพี่น้อง เห็นภูเขาเห็นสถานที่ต่างๆเนาะร้านค้าเพิ่นก็จัดเตรียมไว้อย่างสวยงามคือกันนะครับ โอ้โหนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ นี่นะ ออกมาข้างนอกนี่ก็ยังมีขายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาวางขายอยู่ข้างนอกนี่ก็หลายเลย นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมาขายข้างนอกก็มี แล้วแต่ผู้มักครับอยากซื้อร้านใดก็เลือกได้เนาะ เออเลือกได้ตามใจเลยครับพี่น้องครับอยากซื้อร้านใดก็เลือกได้เลย เพราะว่ามีหลายครับสุดไปทางพุ่นเอาย่างให้สุดซะไป เฮาพากันมาแล้วก็ย่างให้มันสุดซะ
จ้าฉันขายแต่ห้าสิบบาทเอง
โอ้พี่น้องอันนี้เห็ดเห็ดละโงกครับนี่
เฮลโงค่ะดูก่อนจ้า
เห็ดละโงก พี่น้องเดินทางมาที่ตลาดช่องอานม้านะครับพี่น้องมาเดินมาทางหลังเลยนะครับเด้อแม่ค้าสวยสวยครับพี่น้องครับ มาซื้อซอยเพิ่นเนี่ยขายจังไดครับขายจังไดขออนุญาตถามเนี่ย
ขายไปเออขายเป็นถุงนี้ร้อยห้าสิบบาท
ถุงร้อยห้าสิบบาท
ใช่
ถ้าแบบมุนๆนั่นดิ
อันนี้ฉันขายห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาท
ใช่พี่
ถ้าแบบนี้ถุงละร้อย
ร้อยห้าสิบแบบนี้จ้า
ถุงเละๆๆแต่มุนปานเตเฮ็ดน่ะถุงห้าสิบบาทพี่น้อง พี่น้องพากันมาเที่ยวตลาดช่องอานม้าแล้วมาแวะซอยเพิ่น
จ้า ราคาถูกแล้วเห็ดเผาะก็มีค่ะพี่
เออ อ่ะแม่ค้าเชิญชวนมาเที่ยวมาเที่ยวหน่อยเร็ว
เพิ่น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 อยู่
เห็ดเผาะ ราคาถูกแล้วเห็ดเผาะ
อั่น ช่องที่อยู่มุกดาอิหยังนั่นแม่นอยู่บ่
มุกดาหารนครพนม
เออ ข้อยกดถูกใจให้เจ้าอยู่หลายเทื่ออยู่
ยี่
เออกดถูกใจให้หลายเทื่ออยู่
เจอเอฟซีครับพี่น้องครับเจอเค เอฟซี แล้วครับนี่
จ้า
มาฮอดช่องอานม้ายังเห็นอยู่ดีใจเด้ครับ
มาใจมาใจ
<laughs>
แม่น เคยเห็นหน้าฟังเสียงจำได้
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
กดไลก์ให้อยู่
นอกจากเห็ดละโงกแล้วก็ยังมีเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะค่ะ
อันนี้เห็ดเผาะฝ้ายไหม
อันนี้ไปผสมหนัง
ฝ้ายผสมหนัง
ใช่
อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับแม่ค้าสักหน่อยนึงครับพี่น้องครับแม่ค้านี่มาขายนานหรือยัง
ประมาณแปดแปดแปดปี
แปดปีแล้ว
ใช่
โอ้มาขายอยู่นี่แปดปีแล้ว
ใช่แปดปี
ขายดีป่ะ
ขายดีแต่โควิดประมาณปิดประมาณสามปี
เจอโควิดไปสามปี
ใช่สามปีก็ไม่ได้ขายอะไร ได้ขายได้ก็ประมาณปีปีนี้เอง
อ
มีเห็ดืเผาะเห็ดออกมาก็ขายได้นะพี่
ม อืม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  นี่คือบรรยากาศนะครับของตลาดช่องอานม้าครับพี่น้องครับบ่าวเต๋อตลาดแตกครับพาพี่น้องมาเลาะเสาะแซบได้เห็นบรรยากาศนะครับทั้ง
อู้แม่
การค้าการขายนี่ดู
แม่น่ารักอ้อยไงเนาะก็โฮบเอ็ดอ้อยโกน
อืม นี่ นี่เพิ่นมาซื้อของเมื่อขายครับพี่น้องครับคุณแม่ได้ของเมื่อขายเยอะบ่
บ่ค่ะนิดๆหน่อยๆบ่เอามาหลายมันเมื่อย
อืม
เฮาเฒ่าแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็ซื้อซื้อมาเดี๋ยวซื้อมาหลายบ่
บ่บ่บ่
บ่หลายอ่ะพ่อได้ขาย
บ่บ่ซื้อหยังเอาแต่ยาสูบกับหวายเขาฝากเอามาเฮ็ดบุญแค่นั้นค่ะ
โอ้เขาฝากซื่อๆบ่เอาหลายบ่เอาหลายไกลมากจังหน่อยครับพี่น้องครับ
บ่เอาหลายดอกค่ะ
สวยงามมากเลยครับสวยมากๆเลย ป้าคือมางามแท้ครับสวัสดีครับแม่ค้า อันนี้แม่ค้าขายเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียว ขายเสื้อผ้าขายยาสูบ
แม่ค้านี่สวยตลอด
อื มสวยตลอดบ้านคนนี้บ่ <laughs> สวยจริงๆเนาะ สวยมากๆเลย เออก็เดี๋ยวมีโอกาสจะได้มาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งแรกที่ผมมาตลาดนี้นะคราวหน้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเยอะๆเลย เนาะพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับกับเชิญชวนนะครับเด้อมาเที่ยวตลาดช่องอานม้านะครับพี่น้องสิได้เห็นบรรยากาศของพี่น้องทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็อาหารการกินพวกของป่ายังบ่เห็นเดี๋ยวไปเลาะเสาะแซบกันครับพี่น้องครับ